สนับสนุนโดย ดื่มความสดชื่น ดื่มเบจิกฟาร์มเฟรช พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตรา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร RRV น้ำมันสกัดจากรำข้าวผสมโคคิวเทน เห็ดหลินจือน้ำผึ้งผสมสปอร์ ตราด็อกเตอร์สุรพล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Gen X
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณจอนด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณจิจี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันจิ๋มซาร่าสาวใจกล้าท้าสัมผัสนะคะ
ค่ะจีจี้ค่ะกิติยาพรค่ะ
จีจี้เป้ยนะคะ
ครับจอห์นซูเปอร์แมนครับ
นะคะพบกับเราทั้ง3คนได้ในรายการตัวแม่
ตัวแม่
ตัวแม่อย่า
แหย่บันเทิงนะ
แย่บันเทิง
บันเทิง
คะ ทางช่องนี้เวลานี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นว่าในโลกใบนี้ในสังคมตอนนี้ไม่มีใครมากกว่าตัวแม่แหย่บันเทิงอีกแล้วนะคะเพลงอะไรอะหนูตะกี้เนี้ย
ใช่
คุณนะคะ
เสียงก็คุ้นๆนะ
ใช่ไหม
ตอนนี้คน
ใช
อ๋
่
สวยยังไม่มีแฟนเพลงของ
อศิลปินอยู่นี่นี่เอง
คนสวย
ดิฉันเอง
โอ้สวยม
ด้วย
กระจกจ๋าบอกข้าทีเถิดว่าใครงามเลิศในปัตตภีกระจกจูบอกกูที
าก ค่ะ
ครับ
เถิดว่าใครแย่ที่สุดในปัตตภีก็อีจี้นะสินะคะ
ไม่นะอืม
ถามจริงๆเหอะเป็นคนหรือเป็นกระสือจ๊ะ
เป็นคนค่ะพี่
แล้วคะเมื่อคืนกินไส้ได้กี่ขด
สองคน
นั่นไง
สอง
ไม่ค่ะ
คะบอกเลยเอาหัวเข้าร่างตอนกี่โมงจ๊ะ
คนด้วย
ตีสามกว่าๆนิดนึง
ตี 3 กว่าค่ะก็มันก็โดนเคอร์ฟิวสิคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เคอร์ฟิวก็ตี 4นะคะอ๋อทหารเห็นไม่กล้ายิงถูกไหมคะเห็นไฟแดงแวบแวบแวบนึกว่าเคอร์ฟิวที่ไหนได้อีกกระสือ
อ่า ไม่กล้า ใช่ไหมคะอืม
อีกคนนึงไม่ได้มา
ใครครับ
เด่นจันทร์เขามีฉายาแล้วนี่กระสือใช่ไหมคะ
อ๋อใช่
นั่นอีเปรตทำไมวะ
โอ้ ตัวเขาสูงสูง
กู อ่ะสมมติจะติดตามชมของเราได้ติดตามชมได้ที่ไหนบ้างจ้ะ
www.thonburi.tv
จ้ะแล้วก็อีกที่หนึ่งคือ
ครับ แอป iOS
แอปพลิเคชันนะคะ
ครับคือ
iOS กับ Android
และ ใช่
ค่ะ thonburi.tv นะคะ SMS ล่ะคะ
ที่4811125 ครับ
ค่ะนะคะย้ำอีกทีนะคะ SMS คือ 4811125 นะคะก็โหลดเข้าไปนั้นได้เลยฟรีด้วยนะคะแล้วก็ถ้าสมมติจะดูเรานะคะดูย้อนหลังก็ได้นะคะถ้าดูไม่ทันโทรหา
25 ใช่
MD นะคะและ MD ก็จะได้บอกแล้วก็จะได้ไล่มันออกนะคะคุณบุญเลิศนะคะโทรมาได้เลยนะคะหรือจะฝาก
MD
SMS มาได้ดูไม่ทันนะคะรายการนี้ยังไม่อัพเลยลง YouTube ใครที่รับผิดชอบไล่มันออกชื่อแชมป์นะคะไล่ออก
ไล่
481125 นี่เดือน 6 57 แล้ว
ใช
ค่ะ
ใน YouTube ยังเป็นเดือนหนึ่งอยู่เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะไม่รู้มันเกลียดอะไรกับกระเทยนักหนาก็ไม่รู้
่
อืม
อ่ะอย่างก็วันนี้นะคะของเรามีรายการมีอะไรบ้างข่าวเคิร์ล
มี
ใช่
มีอะไรบ้าง
ข่าวที่เป็น Talk of the Town ตอนนี้เลยค่ะ
จ้ะ
ก็คือข่าวของเปิ้ลไอรีนค่ะ ที่เพิ่งประกาศใน
จ้ะ
ใช
IG นะคะว่าจะอำลาวงการ
่
อ๋อ
หลังจากที่เธอแบบว่าได้รับผลกระทบมาจากการออกรายการวูดดี้เกิดมาคุยนะคะ
อ๋อจ้ะ
ใช่
อ่ะอันนี้คือหัวข้อนะคะ
เราก็ต้องมาติดตามกันอีกที
ก็
ค่ะเดี๋ยวเราต้องมาขยายกันอีก
หนึ่ง
ใช
ทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
่
นะคะ
อีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวของหมากกับวิววรรณรสนะคะ ที่มีภาพหลุดในช่วงที่เขาคบกันเนี่ย
จ้ะ
ออกมาใน IG ค่ะ
อ๋อ
ก็เดาว่าจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวของหมากคนเก่าเนี่ยเอามาปล่อย
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วข่าวเพชรนะคะข่าวน้องเพชร
ข่าวน้องเพชรนะคะเพช
เออเพชร เออเพชร
รกรุณพล
ใช่
ที่พูดถึงที่โพสไอจีพูดถึง เกี่ยวกับกรณีวูดดี้ใช่ไหมคะ
พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง อย่าไปเอ่ยชื่อเขาสิจ๊ะเออแต่
ใช่
กรณีพิธีกรชื่อดัง
เอ่ยไปแล้วล่ะค่ะวูดดี้นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
พิธีกร
อ่า
ค่ะก็จริงๆว่าเวลาเขาออกมาเนี่ยเพชรอาจจะบอกว่าสังคมตรงเนี้ยรายการเนี้ย
ค่ะ
ใช
ให้อะไรกับท่านผู้ชมบ้าง
่
ใช่
เดี๋ยวตรงนี้พี่จิ๋มต้องมาขยายข่าวนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ในช่วง
อ่ะมี 3ข่าวแล้วต่อไปอีก
อืม อีกข่าวหนึ่งก็คือเป็นข่าวของคุณกะละแมค่ะที่
จ้ะ
ได้ลาออกจากรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงแล้ว
จ้ะนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
กะละแมเขาบอกว่าลาออกจากรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงแล้วกำลังจะมาเขี่ยเป็นรายการกระเทยกับกระเทยนะคะ
ใช่ <laughs>
ค่ะดูว่าจริงหรือเปล่านะจ๊ะ
จริงหรือเปล่าต้องมารอดูนะคะแล้วก็จะเป็นข่าวอีกข่าวหนึ่งคือคู่จิ้น
ค่ะ จ้ะ
คู่แรกๆของเมืองไทยคือคุณแหม่มคัทลียากับคุณแท่งค่ะ
อ๋
อ๋อ
จะกลับ
อ
เขากำลังจะกลับมาร่วม
มาเล่นละครด้วยกัน
ใช่
งานกัน
อีก
เพราะหายไป
ใช่
อีกอะไรอย่างเงี้ยเคย
นานนะครับคู่เนี้ย
แฟนๆก็คงอยากจะดูเนาะ
ดูไหมทันไหม ทันไหมแท่งกับแหม่ม
ไม่รู้เหมือนทันหรือเปล่า
คงจะเด็กมาก
ทันอยู่
เนาะ
อืม
ไม่ทันอยู่แท่งกับแหม่ม
อ่า
แหมคู่ของพี่ยังทันเลย อย่ามา
ใช่ค่ะแล้วอีกคนหนึ่งที่สำคัญมากก็คือพี่แก้วพิรดีกับคุณ
จ้ะ ผู้พันตอส
ใช
พันตอ่ส
ที่แบบว่า
แต่จริงๆนะพี่อยากได้ผู้พันตอสมาก
ใช่ไหมคะ
เป็นคุณหญิงแล้ว
เพราะ
เป็นทหารที่หล่อมาก
ไม่เป็นไรเพราะอะไรรู้ไหมชื่อผู้พันไง
อ๋อ
ผู้พันแล้วก็แก้วตอดตอดตอดไง
อ๋อ
ตอสอ๋ออะไรยังไงเนี่ยตอสตอสตอสเนี่ยเหรอคะ
<laughs> ตอส
นั่นแหละค่ะ
โอเค
นะคะก็ผู้พันคงจะมีความสุขมากนะคะมีข่าวอะไรอีกไหมจ๊ะวันนี้หรือแค่นี้เหรอคะหรือว่า
ใช่ค่ะ ก็ทั้งหมดก็มีที่โปรยๆไว้เท่านี้ก่อน
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมึงอ่านไม่ทันใช่ไหมคะ
อืม น่าจะครบนะคะน่าจะครบค่ะ
อ๋อเหรอครบอ๋อโอเคค่ะอ่ะถ้างั้นมาถามก่อนน้องจอนกันเลยว่าข่าวเปิ้ลไอรินได้ดูไหม
ได้ดูครับ
ได้ดูนะ
ซึ่งเป็นข่าว Talk of the Town ช่วงเนี้ย
อ่ะเกี่ยวอ่ะประมาณอ่ะลองขยายข่าวสักนิดสิมันว่ายังไงจะได้ขยายให้ได้
ดังมากเลย เป็นข่าวของรายการช่องหนึ่งนะเราพูดว่าใช่
จ้ะ อ่ะ จ้ะช่องหนึ่งช่องมากสีกันรายการวูดดี้นั่นแหละค่ะอุ๊ยอุ๊ยค่ะค่ะอ่ะอ่ะว่าไงจ๊ะ
<laughs> ไม่รู้นะครับ เขามีการซักถามคำถามกันใช่ไหมครับที่เป็นข่าวฮือฮากันมากเลยที่ว่าบางครั้งคำถามของเขาเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสม
ก็ว่าไง อ่า ใช่ อืม อ่า
ใช่ไหม
ก็คืออย่างนี้เปิ้ลไอรีนเนี่ยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของวูดดี้นะคะแต่ตอนนี้ว่าพอถามไปในไอจีด่ามามากในพันทิปก็ด่ามากเลยว่า
ใช่ ใช่
วูดดี้เข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
แล้วก็เปิ้ลไอรีนทำแบบจิตตกเลยอะ
อืม
คือเอาฉันมานั่งแล้วเหมือนฉันมารยาหรืออะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งบอกตรงน้องตอนเคยถามว่ารายการวูดดี้มีสคริปต์ไหม
ใช่ ใช่ครับ
นี่ไงนี่คือตัวอย่าง วูดดี้ไม่มีสคริปต์ไม่มีแน่นอนเพราะเวลาพี่ไปออกก็เหมือนกันพี่ออกมา2 ครั้งนะแล้ววูดดี้เช้าพี่ก็ออกมา3ครั้งเพราะฉะนั้นว่าไม่มีแน่นอนเขาต้องการเอาตัวตนของคนที่ไปสัมภาษณ์ออกมาจริงๆนอกจากรายการที่แบบต้องนำเสนอสินค้าหรืออะไรเงี้ยอาจจะคุยกันบ้างอะไรเงี้ยแต่สมมุติรายการสัมภาษณ์คนอย่างเงี้ยไม่มีแน่นอนอีก2รายการคืออาจจะเป็นคนดังนั่งเคลียร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ไม่มีสคริปต์เรื่องนี้ต้องเคลียร์ของเต๋าทีวีพูกับตุ๊กตาบุญรอดก็ไม่มีสคริปต์ที่ออกมาหมดละนะคะเพราะฉะนั้นว่าอย่างก็ตรงนี้เนี่ยบอกให้สังคมรับรู้เลยว่าอย่างเปิ้ลไอรีนเนี่ยได้คะแนนสงสารจากท่านประชาชนมากมายเพราะจริงๆเท่าที่พี่จิ๋มดูอยู่วันนั้นก็คือแบบ
ไม่มีใช่ไหม อ๋อ
คำถามไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะมันเหมือนคำถามลำเอียงเหมือนทำให้เปิ้ล
ครับ
อะไรอะตอบลำบากมากและอย่างหนึ่งจริงๆเขารู้ลึกมากกว่านั้นนะ
ครับ
คนในวงการรู้ลึกมากกว่านั้นนะมันเหมือนกับแบบ
อ่า
แบ่งฝีแบ่งฝ่ายประมาณนี้แต่สมมุติถ้าหนูไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้ล่ะจีจี้ว่าไงสมมติก็ถามว่าอ้าวจบพี่เป็นวูดดี้นะเธอจะตั้งคำถามเลยกับเป้ยอ่ะลองถามสิ
ถ้าผมเป็นวูดดี้เหรอครับจะตั้งคำถามยังไง
ถามสิ เอาง่ายๆเลยเอา3คำเอา 4คำ
คุณ อ่า สี่คำคุณทำศัลยกรรมมาหรือเปล่า
อ่ะ เอาไม่ของพี่ถามอย่างนี้เลยค่ะ
เหรอ
เกิดมาทำไม
<laughs>
นะคะเอาตอบสิค่ะลองตอบ
เกิดมาเพราะว่าเขาก็ได้มีสิทธิ์ได้เกิดมาก็ต้องเกิดมา
อ๋อค่ะคือคุณแม่ห้ามยาคุม
นั่น
จนกว่าลมหายใจจนกว่าลมหายใจจะหมดไปก็ค่อยตาย
ไม่ทัน อ๋อคุณแม่ห้ามยาคุมไม่ทัน
ตาย
ค่ะอืม
ถูกไหมฮะค่ะก็จริงๆว่าน้องจีจี้ปกติเป็นคนสวยนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ก็จุดธูปผิดและหักธูปกลางคันนะคะ
<laughs>
ก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะแต่เดี๋ยวจะส่งไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอตอบรับมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ไม่ต้องขอบพระคุณเลยยังไม่ถามเลยคุณหมออะไรตอบรับมา
คุณหมอตอบมาว่าอะไรฮะ
คุณหมอพรทิพย์
ไม่ใช่ดิฉันส่งมาให้สัตวแพทย์
โอเคอะไรก็ได้ค่ะขอให้เป็น
นะคะ
อืม
หมอ
ค่ะขอให้เป็นหมอทำได้หมดถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมขอเคลียร์เรื่องเปิ้ลไอรีน ตอนนี้เปิ้ลไอรีนก็ประกาศอำลาวงการ
ใช่ครับที่เป็นข่าวออก Talk of the Town
แต่จริงๆพี่คิดว่าเท่าที่พี่คิดนะ อาจจะน้อยใจไปนิดนึงแต่ถ้าเปิ้ลไอรีนอำลาวงการอำลาวงการนักแสดงเปิ้ลไอรีนตอนนี้ก็ยังมีผลงานลูกทุ่งอยู่ นะคะมีผลงานลูกทุ่งอยู่ก็กลับเข้ามาตรงนี้ก็ได้แล้วถ้าสมมุติว่ามันเป็นข่าวตามนั้นจริงๆฝ่ายหนึ่งอำลาวงการอีกฝ่ายหนึ่งจะอยู่ก็ไม่น่าอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
ที่เขาบอกว่าวูดดี้จะแถลงข่าวตอนเนี้ยที่เราอ่านรายการกันอยู่เนี่ยพี่ว่าเขาจะพูดถึงเรื่องอะไร
ใช่
ใช่
เขาก็คงจะพูดถึงให้มันกลมๆไง
เขาจะพูดอย่างอะไร เขาจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้แกล้งเปิ้ลเหรอหรือไง
เขาอาจจะพูดคือจริงๆรายการก็เป็นรายการที่ใหญ่มาก
อืม
ใหญ่หนาขอบอกเพราะฉะนั้นว่าเวลาที่เขาพูดออกมาโปรยมาในสื่อต้องฟัง แต่ตอนนี้สื่อมันกระหน่ำไปแล้ว
อืม
ว่าวูดดี้ลำเอียง
อืม
อืม
สื่อกระหน่ำไปแล้วนะคะแล้วก็ประชาชนก็กระหน่ำแล้ววูดดี้ลำเอียงคือไม่เอาอีกฝ่ายหนึ่งมาถาม
อืม
แต่จริงๆถ้าเป็นพี่นะ พี่ต้องเอาคือฝ่ายนี้ออนสดก็ได้แต่อีกฝ่ายนึงก็โทรศัพท์ก็ได้
ได้ถามทั้งสองฝ่าย
คือไม่ให้ปะกันถูกไหมล่ะนั่นน่ะเพราะฉะนั้นว่าก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะคะว่าคุณจะเห็นฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิดแต่สำหรับตัวพี่เนี่ยรู้จริงว่าฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูกแต่ไม่เคลียร์ไม่พูดตรงนี้เพราะคุกอยู่ทางหน้านะคะค่ะก็อ่ะอย่างนั้นเคลียร์ไปละเรื่องเปิ้ลกับไอรินกับวูดดี้เคลียร์ไปละ
อืม
เอาไงดีคะเอาข่าวต่ออีกสักข่าวหนึ่งดีไหมคะ
ข่าวต่อไป
ข่าวหมากกับ
ข่าว
มาก
วิววรรณรสค่ะที่มีภาพหลุดออกมา
ค่ะ
อืม
หมากกับวิววรรณรสมี
ใช
ใช่
ภาพหลุดออก่มาในงานไหนรู้ไหมเขาบอกว่างานไหนรู้ไหมหรือว่ายังไง
คือว่าเขาบอกว่าจะเป็นภาพหลุดที่ผู้จัดการคนเก่าของหมากเนี่ยเป็นคนเอามาปล่อย
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
อาจจะแบบว่าเหมือนกับเห็นว่ามีการผิดใจกันเรื่องผลประโยชน์ ใช
เขามีการ
อ่ะ
่
คืออย่างนี้ จริงๆเนี่ยหมากเนี่ยเมื่อก่อนมีผู้จัดการอยู่คนนึงนะรู้ไหมว่าหมากผู้จัดการมีใคร
ใครครับ
แล้วจอยมีผู้จัดการไหม
ยังไม่มีเลยกำลัง
จริงอะ
ใช่
นี่ไงผู้จัดการส่วนตัวคุณจิ๋ม
ไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่านะครับ
โอ้
ข้ามไปได้ไงอ่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวไปแล้วล่ะอืม
คืออย่างก็จอห์นซูเปอร์แมนสมมติจะติดต่องานนะคะผ่านดิฉันได้เลยนะคะผ่านศพไปก่อนนะคะ <laughs> ไม่ได้อะไรจะได้ก็คือติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะคะตอนนี้ว่าอย่างก็มา
ครับ
กับ
กับวิว
น้องวิว
อืม
วรรณรสเนี่ย ในข่าวจริงๆเนี่ยข่าวเขาบอกมาเลยว่าวิวคบผู้ชายเปลืองมาก อันนี้คือมีข่าวมาตลอดเวลาแต่
อ๋อ
อืม
ถามจริงว่าถ้าเจอวิวน่ะสนไหม
สนนะครับ ใช่ไหมใครจะไม่สน
นี่ไง
อืม
มันคือการแล้วอย่างนี้อ่ะ
อืม โอ
อย่าคิดนาน
สน
้
สิอย่าคิด
สน
ย
นานสิเวลาคิดให้ตอบปั๊บเลยสิเอาหรือไม่เอา
ต้องคิดก่อน
อย่าคิดนานพระเพื่อยังไม่ยอมตอบอ่ะ วันนั้นไปถวายสังฆทานนะ
ทำไมครับ
ไปด้วยกัน
เหรอ
พระรับจากฉันคนเดียว
<laughs> ทำไมพระไม่รับ
เขาไม่เห็น
พระ
เอ้าหาย
พระ
เขินไม่ใช่ไม่
ไปไหน
มองไม่เห็น
เห็น
เราไม่เห็น
โยมมากับใครแล้วโยมคุยกับใครก็อีนี่เห็นโยมมาคนเดียว
ไม่ใช่
ไม่เข้าใจ แล้วถ่ายสังฆทานลอยได้ไงไม่ใช่นะ วิวถ้าสมมุติว่าท่านเป็นผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็มาเจอกับหมากเพราะฉะนั้นว่าหมากก็ต้องสนใจเป็นธรรมดา
อ่า
ใช่
แต่มันอยู่ที่ว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังใช่ไหมอ่ะเอามือตบสิ
แฮะ
เราตบกันแล้วระดัง
ใช่ อย่างนี้มีเพื่อนตอบไม่ดัง
คืออย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเมื่อก่อนเขามี คิมใช่ไหมแต่หมากกับคิมเนี่ยเป็นคู่จิ้นกันนานมาก
อืม
แล้วก็พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอมีข่าวกับวิวพี่ว่าไม่แปลก นะเพราะว่าในสังคมของนักข่าวอย่างที่บอกไปแล้วว่าวิวเป็นดาราผู้หญิงที่คบผู้ชายเยอะมาก
เป็น
อ๋อ
แต่
คาสโนวีอะไรอย่างนี้
เขาคิดว่าคาสโนเวแต่จริงๆแล้วตัวเขาเองไงคือสื่อตัวเขาเองเนี่ยผู้ชายเห็นก็อยากพุ่งเข้าหาใส่
เขาสวยเนา
ถูกไหม
ใช่
ะแบบว่า
ใช่เพราะฉะนั้นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเลยที่คนจะบอกว่า วิวคบผู้ชายเยอะไม่แปลก มีแฟนเยอะไหมเราอ่ะ
ยังไม่มีเลยครับ
มีหวังแล้วนะ
เหรอคะ
มีหวังแล้วมีหวังโดนก็จีบไง มีหวังแล้วมีหวังแล้วข้ามไปข่าวหนึ่งหรือเปล่าข่าวเพชรอ่ะ
มีหวัง ใช่ก็คือพี่เพชรเนี่ยได้มีการพูดถึงกรณีเพชรกรุณพลค่ะก็มี
เพชรอะไร
คุณพล
การพูดถึงกรณีของ
ไอ
เกี่ยวกับพี่วูดดี้
รายการนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เกี่ยวกับรายการนั้น
คือจริงๆเนี่ยเพชรกรุณพลเนี่ยนะคะท่านผู้ชมขาเขาบอกเปรยมาว่าข่าวหนึ่งในช่องใหญ่ช่องหนึ่ง
เขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ
ใช่
เฉพาะวันอาทิตย์เพราะวันอาทิตย์ก็ไม่มีอะไรนอกจากตลาดสดสนามเป้าที่มีรายการข่าวใหญ่กับวูดดี้เกิดมาคุยนะคะวูดดี้
อ่า อืม
talk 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 เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นว่าข่าวนี้ก็คือต้องมุ่งที่
ใช่
ข่าววูดดี้แน่นอนเพราะฉะนั้นว่าเพชรออกมาพูดในฐานะที่เป็นนักแสดง
ใช่
แล้วก็เพชรอาจจะรู้อะไรมากกว่านี้ แล้วก็เพชรยำลึกไปกันนี่อีกว่าเป็นการที่ลำเอียงมากๆที่ฟังข่าวฝ่ายเดียวเพราะฉะนั้นพี่รู้ว่าเพชรเนี่ยรู้ลึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งคืออะไร
ใช่
แต่เพชรอาจจะพูดไม่ได้แต่ในที่บทถ้าเพชรออกมาพูดแล้วเนี่ยคือการตอกย้ำให้รู้สึกแล้วว่าคุณทำไม่ถูกแต่วันนี้ก็จะออกมาเคลียร์ข่าว
อืม
พอเขาออกมาเคลียร์ข่าวจริงๆน่าจะเอาสามฝ่ายออกมาเคลียร์ด้วยกันนะ วูดดี้ยืนกลางเปิ้ลใบเตย ใครคือต้นเหตุของข่าวนี้รู้ไหมคะ
ใครครับ
ผู้ชาย
คุณแมน
อ๋อ
งามหน้าไหมล่ะ
ใช่ไหม คุณแมนใช่ไหมคะอืม
งามไส้ไหมล่ะกลายเป็นชะนีสองคนแย่งผู้ชายคนเดียวงามไส้ไหมฉันอยากจะรู้จังเลยเพราะฉะนั้นว่าคุณทำอย่างนี้เพื่อ
อืม
จริงๆน่าจะให้ข่าวมันเงียบไปได้แล้วไม่ต้องยำถูกไหมคะแต่สมมุติถ้าจะเรียกผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งคุยเนี่ยน่าจะถามความรู้สึกเขาว่าเขารู้สึกอย่างไร
อ่า
แต่พี่รู้อย่างหนึ่งว่าเปิ้ลไอรีนพูดที่ว่า แมนเคยขอเข้าร่วมหลับนอนด้วย
อืม
พี่ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือไม่แต่เท่าที่ปรากฏการณ์ในอดีตมาจริง แต่ไม่รู้ขอเปิ้ลไอรีนหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะแต่เรื่องจริงนะคะเรื่องจริงแต่ตอนนี้ว่าธรรมดา ผู้ชายเห็นผู้หญิงสวย
อืม
แล้วแบบ
ใช่
แล้วเปิ้ลไอรีนอยู่ในลุคอะไรล่ะ
เซ็กซี่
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 อืม
คนก็จะมองว่าเปิ้ลไอรีนง่ายถูกไหมแต่ตอนนี้พอขอเปิ้ลไอรีนเปิ้ลไอรีนบอกไม่เอาเท่าไหร่ล่ะ
อืม
อะไรอะ อะไรอะ อะไรอย่างเงี้ย
เท่าไหร่
อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลย
อะไรเท่าไหร่
หมายถึงอายุเท่าไหร่ใช่ไหมอ่า
บอกว่า ราคานั่นแหละค่ะ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่นะพี่ใหญ่เล่นนะคะเปิ้ลไอรีนก็ไม่ถามเรื่องราคา
อืม
อย่างพี่ก็เหมือนกันนะใครอย่ามาแบบถามพี่จิ๋มไปเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อุ้ยรังเกียจ
อ่า
พี่โกรธมากเลยจริงๆ
มากใช่ไหม
แล้วพี่ถามเรื่องอะไรครับ
นะเพราะ ปกติพี่ไปฟรีตลอดค่ะถ้าชอบใจนะคะ
ไปก่อนแล้วค่อยจ่ายใช่ไหมคะว่าเราค่อยเคลียร์ว่ายังไงใช่ไหม
อะไรนะคะ ก็ต้องดูที่ไซส์
เออ
อ๋อ
งานไซส์งาน
อ๋อ
ดูที่ไซส์งานว่าเขาทำงานดีไหมถ้าทำงานดีก็อาจจะแถมกลับนะคะก็ไปลองใช้บ้างนะคะ <laughs>
โอเคค่ะ
ถามผู้ชายบ้างว่าถ้าสมมติเกิดข่าวอย่างนี้ขึ้นมาน้องจอนคิดว่ายังไง
ข่าวอย่างนี้เหรอ
ถ้าสมมุติว่าเขาก็ถามน้องจอนนะสมมติน้องจอนเป็นเพื่อนไอรีน สมมุติว่า ช่างกล้อง กับน้องจอนแย่งจีจี้ นะคะแล้วจากนี้ว่าสมมติช่างกล้องเนี่ยโจ้เนี่ยแย่งจีจี้กับน้องจอนโจ้จอนจี้เนี่ยนะคะถ้าสมมติอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จอนจะว่ายังไงว่าแบบใครผิดใครถูก
โอ้เรื่องนี้ก็ต้องคิดหนักเลยนะครับ
ไม่ปฏิเสธเลยเหรอจอน
ใช่
อืม
คิดว่าไงคิดว่ายังไงจอนคิดว่ายังไง
<laughs> คิดว่า คิดว่าปฏิเสธไปก่อน
<laughs> อ๋อจริงๆเขารับกันแล้วโจ้กับจี้เขากำลังจะแบบ
อ๋ออยู่เบื้องหลังใช่ไหมครับ
นะ ใช่ใช่ใช่อ่ะสองข่าวสามข่าวเคลียร์ไปเรียบร้อยละ
ใช่ค่ะ
เราจะเอาอีกสักข่าวหนึ่งเดี๋ยวก่อนจะปิดเบรกนี้นะคะอีกสักข่าวหนึ่งคือใคร
อีกสักข่าวหนึ่งใช่ไหมคะก็จะเป็นข่าวของไม้ภัทรเดชพระเอกใหม่ของ
ไม่
พระเอก
ช่องเจ็ดค่ะ
จริงๆจริงๆฉันยังจำหน้าไม่ได้เลยนะ
ใช่ยังไม่รู้จักเลยนะแต่ว่าเขาบอกว่าน้องคนเนี้ยจะดังแน่นอนเลย
จะเป็นดาราหน้าใหม่หรือเปล่า
ใช่เป็นนักแสดงหน้าใหม่
แต่ เคยเห็นเขาแวบๆในช่อง 7นะ
ใช
ใช่
คะแล้ว
่
ค่ะ
ก็จริงๆรูปร่างเขาหน้าตาเขาได้เลยนะรูปร่างหน้าตาเขาได้เลยแต่ตอนนี้ว่าการแสดงยังแข็งไปนิดนึงนะขอพูดจริงๆเลยยังแข็งมากเลยนะแต่จีจี้นี่เป็นนางแบบถูกไหม
อืม อื ม
ใช่ไหม
แล้วอยู่ Pop Academy ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แสดงได้ไหมคะ
แสดงได้ค่ะการแสดงได้ค่ะ
การแสดงได้นะคะเอาลองเล่นบทนางเอกต่อหน้ากล้องสิคะนางเอกแบบเอาอย่างนี้พี่เอาบทให้นะเอาบทนางเอกในเรื่องสามีตีตา
อ่ะ
สามีตีตรา
แต่มีตีตาใช่ไหม
ไม่แต่ตอนนี้จะเล่นเรื่องใหม่ สามีตีตาย
ตีตาย
นะอันนี้เป็นสามีตีแม่งเลยค่ะตี
โอเค
<laughs> บทนางเอกแบบเอาซอสอล้อทำดิ
นางเอกต้องเออ พี่เชอร์พี่หนีมา
ทำไมคุณทำกับฉันอย่างนี้อ่ะ
ฮะ
คนนี้คือใครอ่ะ
อีนี่มึงบทยายนางเอกแล้วนะเดี๋ยวก่อนเอาบทนางเอกอะไรนะ
คุณไม่รักฉันแล้วเหรอ
อะไรนะ
อะไรนะ
คนนี้คือใครอ่ะ
แฟน
แล้วฉันล่ะ
มึงอะคนใช้ หลีกไปได้แล้วเป้ยหลีกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่จริง
จริงจริงที่สุดถูบ้านเดี๋ยวนี้เอาลิ้นเลียพื้นเดี๋ยวนี้เลยโอ้ถ้าเป็นฉันนะแต่การแสดงก็ผ่านนะแต่ผ่านไม่ใช่บทนางเอกนะคะ
นะ เนอะ
ไม่ใช่บทนางร้ายด้วย ผีกระสือกำลังจะแดกไส้กูนี่แหละค่ะบ้านางเอกก็ต้องแบบซึ้งซึ้งเศร้าๆตอนนี้มาใหม่อีกเรื่องนึงแล้วนะเจนนี่เล่นกับใครนะเจนนี่
ใช่
โดมโดม
ก็โอ้โห
โดม
ใช่ไหมคะ
แต่บอกตรงเลยอะ
อืม
ถ้าเท่าที่พี่ดูนะ
ไม่ work นะ
พี่ว่าโดมอะไม่ธรรมชาติ
ใช่
นะ
เนอะดู
โดมไม่ธรรมชาติ
เสียงเขาดูแสดงอะเสียงในการพูดอะ
เขาคือ feeling เขาไม่ธรรมชาติจริงๆเลยถ้าอย่างเรื่องที่แล้วมาก็คือติ๊กเจษฎา
อืม อืม
ติ๊กเจษฎาเข้าบทนี้เลยบทเดียวกับโดมเลยนะ
อ๋อ
บทที่ชิงชังและแกล้งรักแล้วก็แบบว่าทิ้งอ่ะติ๊กกินขาดแต่โดมเนี่ย ฝืน พี่บอกตรงเลยฝืน
ยังดูประดิษฐ์
คือ
ยังดูแบบว่า
คำก็ประดิษฐ์คำพูดก็ประดิษฐ์แล้วก็ action ก็ประดิษฐ์นะคะแต่ว่าบุคลิกเขาเป็นอย่างนั้นไง
อืม อืม
คือเขายังไม่หลุดความเป็นโดมไง เข้าใจไหมจริงๆแสดงต้องให้หลุดความเป็นโดมเลย
ใช่
แสดงได้ไหมน้องจอน
แสดงเป็นอะไรครับ
อ่ะแสดงได้ใช่ไหมอ่ะลองนิดนึงต่อหน้ากล้องตรงนี้เลยนะคะว่าน้องจอนถ้าสมมติว่าให้น้องจอนแบบ เดินมาเจอแล้วแบบเจอสาวสวยไม่ต้องหันมาทางนี้หันทางนี้เจอสาวสวยน้องจอนจะจีบจะทำยังไงแบบสะดุดอ่ะทำ action ออกมาที่หน้าตาออกมาเลยนี่ท่านผู้ชมดูเป็นล้านนะจ๊ะ
นะครับ action นะครับ
อ่ะ action เลยค่ะอ่ะ action
หนึ่งสอง action
action
โอ้ย น่ารักอ่ะ มีแฟนยังครับ
ยังค่ะ
สมควรจะไม่มีแล้วค่ะ ตายแล้วน่าจะบอกว่ามีแล้วอยู่กับบ้านแต่จอนตะกี้จอนแสดงแววตาไม่ได้เลยนะแววตารังเกียจมากอ่ะไม่ได้เลย
หรอคะ inner แรงใช่ไหม inner
inner รังเกียจออกมาเลยอ่ะจอน
ฝืนไม่ได้
แต่กำลังจะเข้ามาเล่นละครละ
อืมดีค่ะ
ละครเรื่องเดียวกับพี่เรื่องเสี้ยวจันทรา
เที่ยวจันทรา
ช่องฟาร์มชาแนลขอบอกเลยนะกำลังลงตัวละ ไปเล่นไหม
ขอเล่นสักตัวได้ไหมคะ
ไปเล่น
ตัวอะไรครับ
บทคนชงคนใช้
ทุก ไม่ต้องเลยทุกฉากเลยเขาให้เธอเข้าทุกฉากเลยเป็น
อะไรอ่ะให้หนูเป็นอะไรให้หนูเป็น
เป็นอะไร
เก้าอี้
อะไร
ครับ
เป็นเก้าอี้เป็นโซฟาอยู่ทุกฉากเลย
อ๋อ
โอ้โห
นะคะ ได้เลยเอาไหม
นึกว่าเป็น นึกว่าเป็นก้อนหิน
อะไรนะ
ก้อนหิน
ได้ได้
ก้อนหินก็ไม่เห็นเลยสิเก้าอี้โซฟาหน้าได้เลยนะ
อ่า
ก็อ่ะไม้มีอะไรบ้าง
ไม่นะคะก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะตีตื้นความดัง
อืม
แซงหน้ามาริโอไปแล้วค่ะที่ประเทศจีนใช่หลังจากที่ไม้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวไม้ช่องเจ็ดสิคะตะกี้ยังไม่ได้คุยไม้ช่องเจ็ดเลย
ฮะ อ่ะแล้วเมื่อ
ไม้ช่องเจ็ดว่า
กี้น้อง
ค่ะไม้
อ๋อไม้ภัทรเดช
ไม้ภัทรเดชค่ะ
ภัทรเดช
อ่าฮะก็คือว่าเขาอะไรนะ ได้เล่นเรื่องอะไรอ่ะ
อืม
คือตอนนี้ช่องเจ็ดกำลังดันน้อง
ใช
ใช่
ไม้นะคะ
่ใช่
แม่ยงแม่ยกนี่เพียบ
ค่ะ ใช่แล้วเขาบอกว่าไงนะคะ
เป็นเด็กจากแดนอีสานที่ไม่
ได้
ลืมกำพืชตัวเอง
คืออย่างนี้เขาบอกมาบอกว่าไม้เนี่ยเวลาอยู่ในกองถ่าย
ได้
เขาจะว่าอีสานตลอด
อืม
ใช่
อันนี้คือความน่ารัก เหมือนกับหลานพี่เอมิลี่ที่กำลังจะเข้ามาประกวดนางงามอย่างที่เอามาที่นี่
ใช่
เวลานางอยู่ในกับพวกเรานะอยู่กับแม่นางก็พูดอีสานอยู่กับพี่ก็พูดไทยนะ
นะ
อังกฤษบ้างไทยบ้างจริงๆนะลูกครึ่งทั้งหลายทั้งปวงขอบอกเลยใครที่พูดอีสานได้อย่าลืมกำพืชชอบใครอยู่คนหนึ่ง
ใครครับ
จริงๆชอบส่วนตัวเลยนะโตโน่
อ๋
โต
อ่า
อ
โน่เวลาอยู่หลังกองมีอีสานล้วนๆโรมรัชตะ อีสานล้วน คือทุกคนไม่ลืมกำพืชมาจากไหนเนี่ย
เพชรบูรณ์
อ่ะลองว่าวแน่
สวัสดีครับพ่อแม่ทางบ้าน นี่ก็รายการธนบุรี ทีวีนะครับก็ติดตามชมกันนะครับ
เนาะ
นี่เป็น
ไปซื้อผักกาด2 บาท
นี่เป็นภาษาลมครับ
เห็นไหมจริงๆเลยเขาน่ารักไงเพราะฉะนั้นเวลาไปอยู่กับใครไม่ต้องแอป
เนี่ย
นี่คือความเป็นตัวของตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นว่าสมมุติถ้าเข้าวงการนะถ้าจอนเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ใช่ ครับ
คือหลังกล้องเนี่ยคือตัวเราเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งแอปพูดให้ชัดอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะออกทองแดงแล้วทำให้เขา
ใช
หัวเราะอะไรอีกต่างหากอย่างก็น้องไม้เนี่ยที่เขาบอกว่ากำลังจะดังแต่
่
เขาไม่ลืมกำพืชเขาจะต้องพูดแต่ภาษาของเขา
ใช่
มันไม่จำเป็นนี่ถูกไหมล่ะอย่างตัวพี่เองเนี่ยอยู่หน้าจอเนี่ยคนก็บอก
ใช่
พี่จิ๋มทำไมแบบแบบสารพัดสารเพพูดเอาง่ายๆคือตอแหลมากอะไรเงี้ยแต่จริงๆตัวพี่เองล่ะเป็นไง
ใช่ เงียบ
ตอแหลมากกว่า
ใช่ <laughs>
ตอแหลมากกว่า
ตัวจริงพี่จิ๋มนะครับเป็นคนที่เงียบสุขุมครับ
อ๋อค่ะ
เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ใช่เรียบร้อย
เออ
อืม
นี่คือการแสดงล้วนๆนะคะแต่จริงๆเวลาถ้าอยู่กับเพื่อนฝูงก็อย่างนี้แหละ
ใช่ แล้วพี่จีจี้ครับพออยู่ข้างหลังเบื้องหลัง
ฮะ เออก็หาขี้กินอย่างเดียวค่ะจีจี้นะคะเข้าตามส้วมไม่ได้เลยค่ะนะคะ
ใช่ไหมคะ
นี่ปฏิเสธจะแล้วพี่จีจี้
ไม่
ไม่ปฏิเสธวันนี้กินเท่าไหร่ละได้กี่ชามละ
จำไม่ได้เยอะ
แวะกี่ปั๊มละ
เยอะละ
แวะกี่ปั๊มละ อ่ะตอนนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะรายการของเราก็คือรายการตัวแม่แหย่บันเทิงนะคะ
เออ
ใช่
เพราะฉะนั้นว่ารายการเรามีแต่เรื่องแซ่บๆนะคะแล้วข่าวอะไรที่ท่านอยากจะรู้ข่าวอะไรที่จะอัปเดตนะคะก็ส่งเข้ามาหาเราได้ที่ SMS 4811125 ขอให้ติเข้ามาเรื่องชมเราได้รับเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ www.thonburi.tv ที่ติดตามมาได้หรือแอปพลิเคชัน iOS หรือ Android ได้ที่ไหน
ธนบุรี FM ครับ
ธนบุรี FM นะคะโหลดฟรีนะคะไม่เสียเงินนะคะแล้วก็เข้าไปดูได้เลยมีทั้งรายการวิทยุของที่นี่ด้วยธนบุรีด้วยแล้วก็มีทั้งรายการวิทยุลูกทุ่งสตริงหรือไม่ก็เพื่อชีวิตแล้วก็มีทั้งรายการทีวีดีๆให้ดูด้วยนะคะหลายๆรายการเลยนะคะแต่รายการตัวแม่แหย่บันเทิงเราจะอยู่ที่ตรงนี้ช่องนี้ไม่ไปไหนและติดตามชมของเราได้ทางช่องนี้เพราะว่าเราจะไปออนหลายๆช่องเนาะเพราะฉะนั้นว่าเดี๋ยวสักครู่เรามาเจอกันในเบรกที่2นะคะแป๊บเดียวเลยนะคะ
ใช่ ใช่ โอ้โห
ที่ Radio Radio on App สื่อออนไลน์มิติใหม่ในมือถือของคุณ แอปพลิเคชันเอาใจไว้แอป รองรับได้ทั้งสมาร์ทโฟนในระบบ iOS และ Android ระบบ iOS เข้าไปที่ App Store และระบบ Android เข้าไปที่ Play Store พิมพ์ค้นหาคำว่าที่ Radio คลิกแล้วติดตั้งง่ายสบายแค่ปลายนิ้ว รับชมรับฟังได้ทุกวันทั่วโลก ทั้งวิทยุและทีวีออนไลน์ที่ Radio Radio on App มิติใหม่ของคนวัยแอป ธนบุรีมีเดียกรุ๊ปการันตีคุณภาพในการสร้างสรรค์ผลงาน ด้วยรางวัลดาวเมขลาประจำปี 2557 ทั้งสาขาวิทยุและทีวี รางวัลดาวเมขลาสาขาวิทยุ ประเภทคลื่นลูกทุ่งยอดนิยมได้แก่ ลูกทุ่งกรุงธนจุดรวมพลของคนลูกทุ่ง รางวัลดาวเมขลาสาขาทีวีดาวเทียม ประเภทรายการวาไรตี้ยอดนิยม ได้แก่รายการธนบุรีวาไรตี้สองรางวัลแห่งเกียรติยศอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของธนบุรีมีเดียก รุ๊ป